บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ข้าพเจ้านาย Chaiwat C. Penkonrromde ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัคราชฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคถังสักเคกาเมจรูเปคิริสะ คิริสิขรัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรเตจคาเมตะโรวะนะคะหะเนเคหวัตถุมิเขเตหุมมาจายุนจายันตุเทวาชาลถะละวิสเมยะขะ คันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาระ วจนังสาทะโวเมสุนันโตธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนอาโลกาโลอายัมพทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมปังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่บทสวดนมกาสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกริยคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจาอัตโขจตุนังสุทาวาสกกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิยายังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหัง สัมมิเชยเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานสมิง เทวกายาสมคตาอาคะตัมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราติ อปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตัตระภิกขโวสมา ทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหัจจมะ เมชาเตจรันทิ ติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภา สิเยกิเกจิพุทธังสรณังคะตาเสสเนคะ มิสันติอปายภูมิปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควา ภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติอัตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปาระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทลิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานะสิกโรธาภาลิสภาสิสามีติเอวัมพันเต ติโถเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สีโลกามนุ กัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอปะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอะนะอามานุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธคุงอาสหังอาถาสตริงสตังเอเกสหัสสานังอะนะอามานุสามะนะมัทธ สุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตัญจะสพังอภิญญายะ ววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวายคาภุมมากาปิลวัฏวาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายคานานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายขานานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวตาเวสามิตาปัญจสตายขานานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสะนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยคานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาตถารัตโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิโรปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตตะรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหโว อินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังตะตะระโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัลทัลลมนาอาทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัจจานิกาสัทธามายากุเกนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินนุมันทุกินิมันทุจะปะนะ โทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัต วัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทามานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชชกากัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาตถารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโค โสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหา ยะ สาเตวะนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานะมาสีสุปันนะโตเหมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป วะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสะสุพุทธัง ชิตาวิ ชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจาปหาราโทนมุจจีสหสตัญจะปาริปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาวลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสามโยธานิพันทัตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสะสาสหเมตตากรุณายิกาอาภูเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสทากายาสเพนานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน มุทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุยเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวะอาคูมันทวะละหาละกาวสุนังวาสโวเสโทสโคปะคะปุรินทโททัสเสเททัสทากายาสเพนานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชาลามัคคิสิขาเรวะอาริธกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอะเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเททัสทากายา สัพเพนานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมาโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเททัสทากายาสเพนานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระ คชามิสกายะจะยสัสสิโนถะนะยังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเททัสทากายาสเพนานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปารานิมิตาสเทเสทะเสเตทะเสเตทัสทากายาสเพนานัทวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัทวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒาชาติมะกีลังโอตัน โอคตินนะมะ นาสวังทักเขโมคะระคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาสิ ตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสภคสมิติงวนังสหัสพมโลกานังมหาพรหมทิ พิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสเทเสถะอิสราอาคูปัจเจกวาสะ วัตติโนเตสัญจะมัญชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเจเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหสามันทิยังเอถาคันหัตถพันธถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทะโจจินังอิติตถะมหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสารังกัตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธานะยันโตสวิชุโกตถะ โสปัจจุวาทติสังกุโทอายสังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตถะโขอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอากัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตะ ราเคหิปกามงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทที่แปดบทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปภชชิเตนะนะ เสวิตพายโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหีโนคโมโพถุชนิโกอรณโยอารณริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมะ ฐานุโยโคทุโขอริยนิอนะริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกาตมาจาสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคยุทุกโขยัมปิฉังยะนะละพติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอาเสสวิราคะนิโรโทจาโคปนิปฏินิสโคมุตติอานาอานาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจฉิกติ สัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวต พันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจจันสัจเจสุเอวันติปริวัฏถังทวาทะสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตวาหัง ภิกขเวสเทวะเกโสเกสมาละเกสมาพรัมมเกสัสมณพามณิยาปชายะสัทเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติงปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาทาหัง ภิกขเว สเทวเกสโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสมณพามณิยาปชายะเทสัทเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุปาทิ อุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติอิทามะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภวะ ภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยาการะนัสมิงเพียนพัญญมาเนอายสมัตโตโกนทัญญสวิระชังวีตมะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสุสมุทัยมังสมุทัยธัมมังสัมพันตังนิโรธคัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิติปัตตาเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสัมมเนนะวาพรามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมันติ กุมมากุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราธิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติตะติสานังเทเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวา สัทธมนุสสาเวสุงนิมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิมิตวาสะวัตถิเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปารานิมิตวาสะวัตตินางเทวาสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักขังปวัตติตังอปวัตติยังสัมมาเนนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวา มาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขัตเนนะ เตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอภุคัตคัจจิอยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโน จะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสีอติกัมเมวะเทวานังเทนุเทวานุภาวังอาทโขภควา อุทานังอุทาเนสีอัญญาสีวัตโพโกนทัญโยอัญญาสี วัตตโพโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมัตโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโยเตวะนามังอโหสิติ บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสองสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพพยาวุปสเมนตุเตสักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสเพโรคาวุปสเมนตุเต บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเทตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุทิสาสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังโอเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสารีปุโตจทักขิเนโคนทันโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนส เนไมหังอาสงอานันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสิโรนิสินโนนิเสริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีติตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินะสาวชินะสาวกาเอสาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอาคะ มังเคสุสันทิตาสัตตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานิตะนะอาตานิอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานา นาวารสังยุตตาสันตปกากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัตถวาอเสสาวินยังยันโต อนันทชิน ชินเตชะสาวะสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินะ ปัญชระมัชชันหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุบัตถโวสัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโคกรัสเสนามารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมพิยุตชิตสัพพรติงโครัมปนาลวกมัคขมทัตทยขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวลังอธิมัตถภูตังทาวคิจักกมัสสานีวะสุธานุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตขตมติหัตถสุธานุรันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังคมตโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินิยาจินยายะทุกขาวจนังชนายะชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังสัจจังวิหายมาติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามนัง อติอันทภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชลังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหาทิทิภุชเคนะสุหัตถหัตถังพรัมมังวิสุทธิ ชุ ติมิทธิภกาพิกานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหากรุณามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ทยันโตโพธิยาโมเลสักยานัง นันทิวัฒโนเอวังตวัง วิชาโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตละตะ ปัลลังเกสีเสปะทะวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะ ภาตังสุสุหุทิตังสุขันโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตสัพพภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้าปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงทหิงตาธรรมทาเททาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกรนเตทวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะ สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุยาเยเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิกะ นิยานิกังธรรมวรังปฏิจจะเตสเพปิทุกขสะกรนตุ สังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะ ทราจะปุคลาสังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะจาหิตายะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปานุเนยามะธัมเมอริยปวัตปเวทิเตปัสสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวะ พุทธิวายะสัตวุฒิภาวายะสัตตานังสามิทังเนตุเมธนีมาตาปิตาจะอัตราชังนิชังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบเจ็ด เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภะวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมะโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะตะนันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญทั้งโลกทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ